สรุปข่าวเด่นประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวอนงนาถ เหลี่ยมฤดี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองจันทบุรี ได้นำบุคลากรดำเนินการจัดกิจกรรมในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ ต้อนรับคณะครูกศน.อำเภอท่าใหม่ นำนักศึกษากศน.อำเภอท่าใหม่ มาศึกษาเรียนรู้ฐานเรียนรู้ ด้านการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กศน.อำเภอเมืองจันทบุรี ต้อนรับผอ.พรทิพย์ตรีสกุลวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพัฒนาราม ที่นำบุคลากรมาศึกษาเรียนรู้ฐานเรียนรู้ ผู้อำนวยการเข้ารับการอบรมหลักสูตร อบรมบุคลากรสังกัดสำนักงานกศน.เพื่อให้เป็นผู้ประเมินคุณภาพการศึกษา โดยต้นสังกัดสำนักงานกศน.ระหว่างวันที่ สองถึงห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมชลพฤกษ์รีสอร์ท จังหวัดนครนายก กศน.อำเภอเมืองจันทบุรี รับการประเมินสถานศึกษาพอเพียง เป็นศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติร่วมรับการประเมิน โดยได้รับเกียรติจากนายประวิทย์ทับเที่ยง ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดจันทบุรี นายวุฒิกรสุขีใน นายอำเภอเมืองจันทบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษา สังกัดกศน.ผอ.โรงเรียนวัดจันทนาราม กรรมการสถานศึกษา ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น ครูภูมิปัญญา และภาคีเครือข่ายในชุมชน ร่วมรับการประเมิน นิเทศการสอนอาชีพ หลักสูตรการขยายพันธุ์ไม้ถิ่น สร้างอาชีพสร้างรายได้ ณ ศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรม และการจัดการสิ่งแวดล้อมครัวเรือนตำบลแสลง นำบุคลากร กศน.อำเภอเมืองจันทบุรี ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา พิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล และพิธีทางศาสนามหามงคล ณ ศาลาเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อำเภอเมืองจันทบุรี นำลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน และนักศึกษากศน.อำเภอเมืองจันทบุรี บริจาคโลหิต ณ คลังเลือดโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสธ.บริเวณสนามหญ้าหน้าอาคารราชวัลลภ กระทรวงศึกษาธิการ กรุงเทพมหานคร โครงการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยตำบล สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สสปชต เสริมสร้างหมู่บ้านพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย ให้กับประชาชนอำเภอเมืองจันทบุรี จำนวน สามสิบ คน ณ กศน.ตำบลวัดใหม่ อำเภอเมืองจันทบุรี ปิดกลุ่มอาชีพ การสานตะกร้าจากหวายเทียม ผู้เรียนจากตำบลจันทนิมิตร ตำบลท่าช้าง และตำบลตลาด ณ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดจันทบุรี โครงการพัฒนาทักษะชีวิต สร้างจิตอาสา อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล และชายฝั่ง นักศึกษากศน.อำเภอเมืองจันทบุรี ณ พื้นที่โครงการป่าในเมืองจังหวัดระยอง ป่าชายเลนพระเจดีย์กลางน้ำ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง บุคลากรและคณะกรรมการสสปชต.อำเภอเมืองจันทบุรี รับชมผ่านระบบออนไลน์ การสัมมนา เรื่องศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย สสปชต.ความสำคัญและบทบาทในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ร่วมจัดโดยคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชน วุฒิสภา สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง และสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย